หากเราพบว่าเส้นทางเดินของเรานั้น มันไม่ราบเรียบ มันเต็มไปด้วยก้อนหิน และหลุมขรุขระ และเรื่องราวเลวร้ายระหว่างทาง แต่ฉันจะบอกกับตัวเองเสมอว่า ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดี หรือสิ่งนั้นจะเลวร้ายสักแค่ไหน ฉันจะใช้หัวใจที่เชื่อมั่นหนักแน่น และมุ่งมั่นในสิ่งที่ฉันทำ จัดการในทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉันได้ดีเสมอ ขอแค่เชื่อ เชื่อว่าทำได้ ขอแค่หัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าปัญหา และไม่สะทกสะท้านต่อสิ่งใด ฉันจะก้าวไป ฉันจะก้าวไปด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น และฉลาดในการใช้ชีวิตที่มันมีมากพอ เพราะหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าปัญหา เพราะความฉลาดในการใช้ชีวิต เพราะมีสติในทุกขณะจิต เพราะมีความเมตตาเป็นเข็มทิศ และทุกย่างก้าวของชีวิตฉัน ฉันย่อมผ่านทุกๆอุปสรรคและทุกเรื่องราวไปได้ด้วยสวยงามที่สุดเสมอ ฉันไม่สน ฉันไม่สนว่าใครจะทำอะไร จะเป็นเช่นไร จะเก่งแค่ไหน แต่สิ่งที่ฉันสนใจ คือตัวฉันกำลังทำอะไร ดีหรือไม่ ฉันทำมันได้ไหม เหมาะสมหรือไม่ และที่สำคัญ สิ่งที่ฉันทำ มันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร เพราะทุกย่างก้าวที่ฉันเดินไป ฉันทำมันด้วยหัวใจ ฉันทำมันด้วยหัวใจที่มีความสุขนำทาง ทุกย่างก้าว ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใด ฉันก็ภูมิใจ และยอมรับมัน เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน ดีที่สุดแล้ว ณ เวลานั้น ณ ขณะนั้น ไม่ว่าชีวิตเราต้องพบเจอสิ่งใด ขอแค่เรามีหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าอุปสรรคใดๆ ไม่ว่ามันจะมากมายสักแค่ไหน มันก็ไม่มากไปกว่าความมั่นใจเหนือสิ่งใดๆ ที่เรามี ด้วยรัก สุขง่ายๆ ด้วยใจแบ่งปัน